อันนี้ก็เป็นสระน้ำวัดศรีมงคลนะครับ ที่ ผมจะเอาปลามาปล่อย แต่ก่อนที่เราจะเอาปลามาปล่อย เราต้องถามปลาก่อนว่า ปลาเขาอยากอยู่ด้วยไหมอยากอยู่ไหม เฮ้ย เอ็งอยากอยู่ปะ ถ้าอยู่อ่ะ ให้เด้ง ถ้าไม่อยากอยู่อ่ะให้นิ่งๆ หนึ่ง สอง สาม เขานิ่งนะครับ แสดงว่าไม่อยากอยู่ที่นี่ เพราะว่าที่เนี่ยปลาเยอะ แล้วมันน่าจะคับแคบ มันคื้นเคงกันเกินไป เดี๋ยวเราไปหาสระอื่นต่อครับผม อันนี้ก็เป็นสระน้ำอีกที่แห่งหนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ที่2ของวัดสามัคคีอยู่ตรงข้ามโรงเรียน แล้วเรามาถามเหมือนเดิมนะครับ ว่าอยากจะอยู่ที่นี่ไหมนะครับผม เฮ้ย เอ็งอยากอยู่ที่นี่ไหม ถ้าอยู่ที่นี่อ่ะ เด้งเด้ง อ้าว มันก็ยังไม่อยากอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปอีกที่ใหม่นะครับ อันที่นี้จะอยู่ไม่อยู่อ่ะ ให้มันเป็นที่สุดท้ายเลยครับผม อันนี้ก็ เป็นสถานที่แห่งที่3นะครับ วัดสันติวัฒนาแถวสักหลง เป็นสถานที่3ที่ ผมจะมาปล่อยนะครับเนี่ยครับ เพราะว่าผมมาดูแล้วเหมือนไม่ค่อยมีปลาแล้วแบบ มันสงบมันร่มเย็นดีครับ แล้วเวลาแบบช่วงน้ำท่วมนะครับ ปลามันไม่ได้จำกัดอิสระ มันสามารถไป อยู่ที่อื่นได้แบบไปลำคลองใหญ่กว่าเดิมได้นะครับ อันนี้ก็เอามาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม